สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับ้ชมคลิปวิดีโอของ Sirikanda ตอนนี้ Sirikanda อยู่ที่งาน
เป็นโลกพระสังโฆเป็นที่เพิ่งเด อ เอ อเอา จับผ้าใจของลูกยกขึ้นกึ่งกลางระหว่างโอพร้อมแล้วให้ว่าตาม
ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะที่วัดท่าบ่อค่ะ
ว่าสาธุสาธุ
วัดท่าบ่อนะคะทุกคนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
ผ้าไตรจีว ร ดอกไม้ธูปเทียนทองของข้าพเจ้านี้
นี้เราก็บูชาผ้าไตรจีวรนะคะ
ได้มาโดยบริสุ
ทุกคนมาเรียบร้อยแล้ว Sirikanda มากับน้องกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน
ทธิ์ประดุจดังดอกบัว ยกขึ้นใส่หัว บูชาพระพุทธบูชาพระธรรม
เพื่อนๆทุกคนก็
น้อมนำบูชาพระสงฆ์จิตใจจำนง
ชมบรรยากาศภายในงานนะคะซึ่ง เราก็จะพูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ
ลงต่อพระนิพพาน
มันเสียงดังมากเลยทุกคน
ขอให้พบดวงแก
ไป้รับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
วขอให้ข้าชนะบ่วงมารขอให้พบสาธุจุดจุดสามทีสามทีเสร็จแล้วไปใส่บาตรร้อยแปดนะครับการใส่บาตรร้อยแปดคือการเปิดประตูโชคปิดประตูเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีเสริมบุญราศีนะครับผม เป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตาแบบวิถีพุทธนะครับอย่าลืมต่อยอดพระป่าลอยฟ้า พระป่าลอยฟ้านาวาสวัสดิ์ซื้อบันไดไปสวรรค์ต่อให้แก่บุญ แก้วทองสีถวายที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาบุญสาธุสาธุ นาบุญสาธุสาธุ
ทุกคนตอนนี้เป็นการแห่ผ้าไตรนะคะนำผ้าไตรที่เรา
พุทธภาษิตบทหนึ่งบัญญัติไว้ว่ากาเลทัสติสัพปัญญาวัฏัญญูแปลว่าวิญญูชนผู้ฉลาดรู้จักทำบุญตามกาล
บูชามานะคะแห่รอบ พระอุโบสถนะคะสามรอบค่ะเพื่อนๆ
เมื่อมีโอกาสรู้จักสะสมบุญใหม่ให้ไปเติมบุญเก่าอยู่เรื่อยๆแล้วบุญของท่านก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เออสมดังพุทธภาษิตบทที่ว่าทัตโตบุญญังปวัตติแปลว่าทานเมื่อไหร่บุญเพิ่มขึ้นเมื่อนั้นทานบ่อยๆบุญเพิ่มขึ้นบ่อยๆเหมือนนำเงินไปฝากธนาคารนะครับฝากบ่อยๆจำนวนเงินก็เพิ่มขึ้นบ่อยๆฉันใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นบุญของผู้ให้ทานย่อมเจริญงอกงามเสมอพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่าทัตถมาโนปิโยโหติแปลว่าผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ตอนนี้เราก็เดิน
เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นผู้ให้เถิดและจิตใจท่านจะเป็นสุข
วนรอบ พระอุโบสถสามรอบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนค่ะ
นะเพราะว่าจิตใจที่ให้นั้นดีกว่าจิตใจที่คิดจะเอา ให้ไปนั้นเบาเอามานั้นหนักการเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นยาจกมีคนยกมีคนรักมีศักดิ์ศรีเป็นผู้ขอขอเขาไม่เข้าทีเสียศักดิ์ศรีมีคนชังรังเกียจเราการให้ท่านจะสมานประสานมิตร
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ
เพราะว่ารถท่านที่เขามีหาย
ทุกคนเสียงดังมากนะคะ
เออรถต้องมีของที่มารถท่านแย่
กาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน
รถทุกท่านรถปิกอัพรถเก๋งรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์สามล้อ เอาไปจอดไว้ที่ศูนย์ตชดต ที่บอกที่ อ่านะครับทำให้ครบจบให้ทั่วนะครับเสบียงบุญตุนไว้เถิดประเสริฐนักบุญที่จะติดตามเราเฝ้าสนองทุกภพชาติจะโอบอุ้มคอยคุ้มครองให้ท่านของไม่อาจล้ำมากล้ำกลายการทำบุญมันได้นำน้ำที่สะอาดมาล้างหน้าชำระอกุศลจิตใจก็จะใสสะอาดขาวผ่องไม่หมองหม่นเป็นมงคลควรทำทุกค่ำเช้า นะครับทำบุญไว้ที่ใจ บุญก็จะติดตามไปในทุกที่ อย่าลืมว่าทรัพย์สินที่เรามีนั้นทิ้งทันทีถ้าเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไป มีมากก็เป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่สูญหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่มีใครแย่งชิงเพราะความจริงเราสร้างเอง บุญยังโจเรหิตูหรังแปลว่าบุญซึ่งโจรไม่สามารถขโมยบุญเราไปได้นะครับ เออลักอย่างอื่นลักได้แต่ว่าบุญนี่ลักของเข้าไปก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นให้พากันเฮ็ดเอาไว้เด้อผู้ใดได้เฮ็ดก็เป็นของผู้นั้นนะครับบ่เป็นของผู้อื่นเด้อ ขออนุโมทนาบุญนสสุดารัตน์ดวงแก้วถวายที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาบุญนางนงครานดวงแก้วถวายโฉนดที่ดินหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาบุญ สาธุสาธุ
เสียบอยู่ข้างล่างแล้วก็เสียบเห็นบ่ อ่ะอ่ะให้น้องอายเสียบด้วยอ่ะอ่ะเสียบอยู่นี่ก็เสียบเสียบต้นมาก็สิว่าเอาไปดิ
ผมขอแนะนำว่าให้เอากลับบ้านเป็นการทำดีให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นตัวอย่างที่ดีจะมีค่ามากกว่าคำสอนเวลามีงานฉลองโบสถ์อีกคราวหน้าคุณแม่ก็ไม่ได้มาบูชาโฉนดที่ดินแต่ลูกเห็นเฮ้ยแต่เราไปบูชาโฉนดที่ดินเห็นคุณแม่บูชาโฉนดที่ดินตอนฉลองโบสถ์วัดท่าบ่อก็จะเป็นผลดีแก่ลูกเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเรากลับบ้าน แล้วก็จะเป็นบุญเป็นบารมีเป็นอานิสงส์อยู่ที่บ้านเรา นะ จะส่งผลให้ตัวท่านและลูกหลานในครอบครัวในตระกูลของท่านได้มีเงินซื้อที่ดินที่ดอนติดถนนดำติดถนนใหญ่ราคาไม่แพง สาธุสาธุ เอานะครับ เออได้ผ้าไตรแล้วถ้าไม่มีที่นั่งก็ยืนข้างหลัง โฆษกพิธีกรจะพาท่านกล่าวคำถวายผ้าไตรแล้วพร้อมแล้วก็ให้ว่าตามสาธุสาธุ ผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนทองของข้าพเจ้านี้ ได้มาโดยบริสุทธิ์ประดุจดังดอกบัว ยกขึ้นใส่หัว บูชาพระพุทธบูชาพระธรรม น้อมนำบูชาพระสงฆ์จิตใจจำนง ลงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้รากแล้วบวชมา ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุ เอาลงถึงแล้วอ่าชุดไม่ขอไปนะ การที่ท่านได้มาบูชาโฉนดที่ดินถวายวัดนั้นมีมีประโยชน์
ตอนนี้เราก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะทุกคนจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
ได้สร้างโบสถ์มีคุณค่ามหาศาลซื้อที่ดินถวายวัดจัดว่าเป็นมหาทาน
การปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะเพื่อนๆได้บุญใหญ่มากๆเลยสิริกันดาก็ขอให้
ศรัทธาท่านมีเท่าไหร่ไม่ว่ากัน เกิดชาติใดขอให้บุญช่วยด้วยรวยที่
เอ่อเชิญเพื่อนๆนะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเพราะว่า
ให้ท่านมีที่ดินไม่น้อยกว่าร้อยไร่ด้วยกุศลที่ท่านทานจะตามไป
การตัดหวายลูกนิมิตทำแค่ครั้งเดียวนะคะ
เกิดชาติใดให้บุญช่วย
ต่อพระอุโบสถหนึ่งหลัง
รวยที่ดินกันทุกท่านทุกคนนะครับผม
เป็นพิธีที่หาชมได้ยากั
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยคร บ
มากๆเลยนะคะเพื่อน
สำหรับปัจจัยหย่อนลงตู้นะครับผมหย่อนลงตู้แล้วก็เขียน
ๆยากมากที่จะได้ ร่วมทำบุญนะคะ
นะข้างบนนะ
ผูกพัทธสีมาปิดทอง
วัดมีธรรมนำทางสร้างท้องถิ่นบ้านมีสินทรัพย์สืบสานอันสดใส
ฝังลูกนิมิตนะคะ หรือว่าการตัดหวายลูกนิมิต
วัดมีพระใจแน่นหนักรักวินัยบ้าน
ตอนนี้เราก็ กำลังจะออกไปด้านนอกนะคะ ทุกคน ด้านนอกก็จะมีพวกเอ่อเป็นของขายนะคะ ของกิน ส่วนมากก็จะเป็นของกินเนาะทุกคน
ต่อมานะครับคุณนะ เอามาประกาศให้
มาเดินดูบรรยากาศรอบนอกวัดนะคะเพื่อนๆ
ต่อมานางอนัญญาอินทร
เดี๋ยวสิริกันดากสิกลับบ้านแล้วนะคะซื้อของกินนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก่อนจะไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
วิเชียร นี่ก็ถวายโฉนดที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาบุญสาธุสาธ
ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้สิริกันดานำนะคะ
ุ มาทำบุญในวันนี้ก็มีคนมามากครับผมให้ให้ร่ำให้รวยนะแม่นะให้โชคดี
ขอบคุณทุกคนเลยแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า